สวัสดีครับผม ช่วง ค่ำๆนะครับหลังเลิกเรียนวันนี้นะครับวันที่ ห้าพฤศจิกายนนะครับ จูงวัว ท้องนะครับ ใกล้คลอดนะครับ เดือนนี้ก็ครบเก้าเดือนนะครับ ผสมทับตัวเมื่อวันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับวันที่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ก็จะครบครบกำหนดคลอดนะครับสิบ เก้าเดือนนะครับเก้าเดือนวัวหัวหลุนนะครับ บรรยากาศช่วงหัวค่ำนะครับ ก็จะมีเสียง รถเกี่ยวข้าวนะครับ พาเพิ่นออกมาเดิน เล็มหญ้านะครับริมถนนนะครับ ข้าวก็เริ่มสุก พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ วัวก็ ใกล้เวลา ถึงกำหนดคลอด อืม เออนะครับนี่ พาออกมาเล็มหญ้าช่วง หัวค่ำนี่นะครับ ท้ายก็ยังไม่ค่อยยุบมากเท่าไหร่นะครับตัวนี้นี่ อาจจะ คลอดก่อนกำหนดหรือ หลังกำหนดก็ รอลุ้นดูนะครับ เป็น ลูกที่สองนะครับหลังจากที่ซื้อมาจาก ตลาดนัดแยกการช่างนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาก็ตอนตั้งท้อง ราคาประมาณ สอง หมื่นเจ็ด นี่แหละครับจำไม่ค่อยได้ ช่วงสองปี ที่แล้วนะครับ ถึงสามปีนี่แหละนะครับที่ตลาดนัดแยกการช่าง เป็นวัวที่กิน เก่งเลี้ยงง่ายนะครับ น่าเลี้ยง มาอยู่ด้วยก็ท้อง ที่สองครับ ก็ถือว่า โชคดีอยู่เหมือนกันนะครับ กินเก่งมากนี่ ข้าวก็เริ่มสุกครับพร้อมเก็บเกี่ยวกันแล้ว นะครับ พาออกมาเดินออกกำลังกายครับ จะได้คลอดง่ายๆ ตัวนี้ก็ ลูกที่แล้วก็คลอดง่ายนะครับ ไม่ต้องช่วยทำคลอดคลอดเบ่งเองแป๊บเดียวหลุด ตัวหัวหลุน มากินหญ้าริมทาง ดูบรรยากาศทุ่งนาครับก็จะมีเสียงรถเกี่ยวข้าวดังมาจากไกลๆอยู่ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า หรือใกล้คลอดก็จะ ได้ถ่าย ให้พี่น้องรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกๆคนครับผม